ผู้เพื่อนเราเนี้ยเองวันนี้อยู่กับเกม เอครับผมมาผมก็จะมาเล่น นี่นะครับผม จะมาเล่นแรงค์เหมือนเดิม ตอนนี้โกไอบีละ อันนั้นคือน่าจะเป็นครั้งที่เยอะที่สุด เฮ้ย ผมกดเลนอะไรอ่ะจำไม่ได้ เออมันน่าจะมีบอกนะ ผมคือผมตอนนี้ เกม Toilet Tower Defense ผมผมผมเก็บถึงหนึ่งพัน candy แล้วไปแล้วไปเปิดแล้วเราไปซื้อกล่องสองกล่อง แล้วผมก็แลกกับ legend ตัวเดียว ซึ่งมันมีลายเซ็น ผมคิดว่ามันคุ้มนะ เพราะกล่องอ่ะมันมันโอกาสที่มันจะได้ของดีมันแบบหนึ่งน้อยมากแบบส่วนใหญ่มันจะได้แบบ uncommon rare อะไรพวกนี้ แล้วผมก็ทำการขายให้เพื่อน trade กับเพื่อนของผม แล้วเพื่อนของผมก็บอกว่าโอเค <laughs> โดยที่เขา trade แบบตัวตัว legend สามไม่ก็สองนี่แหละ แล้วก็คิริโตะร้อยได้หนึ่ง นั่นแหละแล้วเขาก็ยอม trade กับกล่องสองกล่องแล้วเขาก็เปิดได้ uncommon แบบ so sad มาก แล้วผมก็ทำการขำขำเลย อันนี้จริงนะผมออกของมั่วนะเอาจริงๆผมไม่ได้ออกของเป็น มันก็ตามนี้แหละ ไม่เล่นมอทอสมานานมากๆเลย ไม่ได้เล่นนาน ปาด เฮ้ย รีบตี ปุ๊บปุ๊บ ไป โดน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  คุณน่าจะ up skill สองก่อน เฮ้ยสองตัว อืม เฮ้ย อู้จะตาย อันแน่ โคตรเนียน อยู่ข้างหลังครับผม แล้วก็ตีคิดข้างหลังไม่ให้ไปนี่ อย่างโหด แล้วก็ออมไป เพื่ออะไรก่อน โอ้ยอันนั้นมันคือฮิวเลือดเหรอ เฮ้ย ผมกดผิด เผลอไปกดเดิน เฮ้ย อย่าหนีสิ เฮ้ย ผมมาหนีแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย กูตายแล้วนะ เฮ้ย ลาน แค่คิดก็ตีผมตายได้ เฮ้ย เออ รอด โอ้โห เกือบตาย ผมอัพ ผมอัพสี่อย่าง สี่ แล้วก็อัพห้าฟื้นฟูอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็อัพดูดเลือดอีกหนึ่งอย่างก็น่าจะโอเคละ เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ โดน โอ้โห สโลว์ด้วย เฮ้ย ให้เขาตามมาก่อนนะครับ ให้เขาตามมาก่อนแล้วก็ค่อยคอมโบทีหลัง เพราะว่าเกิดแบบ เฮ้ย ยำกระหม่อมเรียบร้อย ครับ เฮ้ย ใคร ใครนี่ อุ้ย damage แรงมาก มา ผมรอดนะเนี่ย เฮ้ย ตีอันนี้ด้วย ก็น่าจะได้พอดีนะ ก็มันก็ของกู ก็ว่าไปมันเงียบๆผมคุยกับเพื่อนไงเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือเกือบ
Your team has destroyed a tower.
ดูดเลือด
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
อุ้ย โอ้ my god ปุ๊บปุ๊บยำกระหม่อมตูม
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
อัพ อืม เกือบตาย เขาเหมือนมาแจกผมอะ
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
ติดคลิปติดคลิป
Your team has destroyed a tower.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย ยำกระหม่อมเรียบร้อย ยำกระหม่อม
Onslaught.
ตาย
Down.
มันคล้ายๆยอเลยนะ แต่ไม่ใช่ มันคือตัวนะ โซโลกาเซลาโบเอพีเอโปเอเปโยดอไม่ใช่ละ
Bloodbath.
มันคืออะไรรูปธนูเมื่อกี้ แล้วทำไมทุกคนอยู่ตรงกลางกันหมดเลย
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Your team has destroyed a tower.
ไปเล่นกลางซะแล้ว
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
ตึงตื้อ ตื้อ ตื้อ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  ไม่ได้เหรอ ต้องพันหนึ่ง
Ultimate. Dominating.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของ
Double kill.
ไปที่พังบ้าน
อัศวิน
Executed. Your team has destroyed a tower.
เราต้องเผชิญหน้า
คลิปติดฐานะสโลเหรอเดินช้าจัง
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย ถอยถอยถอย ถอยดิ
An ally has been defeated.
เฮ้ย ย่ำกระหม่อม
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ปัด เฮ้ย ว้า
You have been defeated.
มือเกือบคาได้แล้วอ่ะตายเลยนานละ ต้องซื้อฟื้นคืนชีพ อุ้ยลากลากลาก สแปมได้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเกิดผมเปิดไมค์มันจะไม่ได้ยินเสียงผม ก็คืออะไรนี่
Legendary!
คืออะไรอันนี้มันเป็นการกด
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Your team has destroyed a tower.
อ๋อมันเป็นอันนี้ เนี่ย เฮ้ยเล่นบอลบร แต่ชนะแหละ รุมกันขนาดนั้นเรียบร้อย โอเคก็เพื่อนๆวันนี้ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องที่เพจครับโอเคบายเป็นการเล่นแรงที่ speedrun มากเพื่อนแบกครับเพื่อนแบก โอเคบ๊ายบาย goodbye goodbye.
พรุ่งนี้ไปเรียนโบโบโบโอเคบ๊ายบาย